สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะบางบ้านนะคะตอนเช้าๆเนี่ยต้องอ่านหนังสือพิมพ์ก่อนที่จะออกไปทำงานกันทุกเช้าเลยและหนังสือพิมพ์ที่เราได้อ่านกันทันในตอนเช้าทุกวันนี้นะคะก็จะมาจากสายส่งซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้านนะคะเราเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าสายส่งมอเตอร์ไซค์พวกนี้เขาทำโดยมีอาชีพอิสระหรือว่าเขาต้องขึ้นกับใครจริงๆแล้วเนี่ยนะสายส่งทุกๆคนเนี่ยนะคะต้องขึ้นอยู่กับเอเย่นค่ะแล้วก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนั่นก็คือเรื่องการส่งหนังสือพิมพ์ให้อ่านกันทันในตอนเช้าๆเนี่ยนะคะเดี๋ยวฉันจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเอเย่นก่อนนะคะว่าจะต้องทำงานกันยังไงบ้างไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ในแต่ละวันทุกเช้าตรู่ประมาณ สามนาฬิการถส่งหนังสือพิมพ์จากโรงพิมพ์ต่างๆเนี่ยนะคะก็จะทยอยมาส่งให้แก่เอเย่นหนังสือพิมพ์ซึ่งเอเย่นหนังสือพิมพ์นี้จะทำหน้าที่จัดการส่งหนังสือพิมพ์ไปตามแผงหนังสือและสายส่งหนังสือโดยใช้เวลาจัดประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้สายส่งหนังสือพิมพ์ได้ส่งหนังสือพิมพ์ถึงมือผู้อ่านก่อนออกไปทำงานค่ะ หน้าที่ของเอเย่นส่งหนังสือพิมพ์ก็คือเป็นตัวแทนของโรงพิมพ์มีหน้าที่จำหน่ายจ่ายแจกให้ถึงมือผู้อ่านเป็นตัวกลางระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคซึ่งจะจำหน่ายผ่านร้านค้าปลีกแผงหนังสือขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ คุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นเอเย่นส่งหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะก็ต้องมีความอดทนเพราะเริ่มงานประมาณตีสามของทุกวันและจะไม่มีวันหยุดด้วยเพราะหนังสือพิมพ์นั้นต้องส่งถึงมือผู้อ่านทุกวันค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังต้องมีความคิดที่จะขยายตลาด จุดจำหน่ายหนังสือพิมพ์และนิตยสารให้แก่สำนักพิมพ์และโรงพิมพ์ด้วยล่ะค่ะ
เอาการทำงานก็แต่ละวันก็ทุกวันหนังสือพิมพ์จะมาส่งให้เราสองรอบ คือรอบเช้าและรอบบ่าย รอบเช้าอย่างนี้ฮะก็มาถึงนี่ก็เริ่มมาตั้งแต่ตีสอง จนถึงตีห้าหนังสือพิมพ์จะทยอยกันมาทุกโรงพิมพ์นะฮะนี่รอบเช้า รอบบ่ายก็ประมาณตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนี่รอบบ่ายแล้วก็ส่งเพื่อให้กับผู้อ่านตอนเย็นเอเย่นของเราเนี่ยมันถ้าพูดแล้วมันมีอยู่สามระดับ คือระดับเอเย่น ในยามวิกาลนะอย่างผมนี่เอเย่นยามวิกาลคือเราทำงานตอนกลางคืนเอเย่นประเภทหนึ่งคือเอเย่นที่ อยู่ในห้องติดแอร์คือในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะในห้างสรรพสินค้าโดยทั่วไป แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือเอเย่นอยู่ข้างถนนนะครับเราจะเห็น เยอะนะฮะถ้าคุณเจอว่าเด็ก ที่ซื้อข้างซื้อหนังสือพิมพ์จากสำนักพิมพ์มาวิ่งขายไฟแดงนะฮะนี่พูดได้ว่าเอเย่นเหมือนกับเป็นเป็นตัวแทนของสำนักพิมพ์ในการขายนะฮะที่ขายฮะนั่นมีหลายประเภทนะครับ